สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องอ้อนนะคะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ชาแนลนะคะ วันนี้อ้อนมีรถเก๋งนะคะ คันเล็กๆ ใช้งานง่ายสะดวกตอบโจทย์ในเมืองแน่นอนนะคะ วันนี้ที่นำมาบอกได้เลยว่า ออปชันจัดเต็มและที่สำคัญตอบโจทย์กับคนที่งบสบายกระเป๋าแน่นอนสำหรับรุ่นนี้นะคะ ในยุคของเศรษฐกิจของบ้านเราที่ตอนนี้น้ำมันแพงมาก น้องอ้อนแนะนำ Eco Car คันนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ MITSUBISHI ATTRAGE หนึ่งจุดสอง GLX เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คันนี้เราได้รถปี สองพันสิบเจ็ด และที่สำคัญได้รถสีขาวนะ คุณผู้ชมขาได้เป็นสีขาวยอดนิยมเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้เองเนี่ยเจ้าคันนี้นะคะเขาเป็นรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงมาเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคุณผู้ชมขาเจ้าของเดิมนะคะ ดูแลรักษาได้เป็นอย่างดีแน่นอนเดี๋ยวดีขนาดไหนกริบไหมเดี๋ยวน้องอ้อนพามาชมรอบคันนะคะ เริ่มกันที่ด้านหน้านะคะ ตัวนี้เองนะคะเขาจะได้ไฟตาไฟเรามาดูตาไฟเลย ใสๆแจ๋วๆเลยคุณผู้ชมขาคันนี้ได้เป็นไฟฮาโลเจนนะคะ และที่สำคัญเลยเนี่ยรุ่นนี้เองเนี่ยมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อย คุณผู้ชมขานี่เลยนะคะ ได้ไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อย ตรงนี้ก็จะเป็นไฟ daylight ของเขานะคะ ตัดกันนะคะจะเป็นโครเมียมนะคะ ตัดกับกระจังหน้าที่เป็นแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็ได้สีขาวด้วยคันนี้นะคะ ตอบโจทย์เลย สวยมากสำหรับรุ่นนี้เองนะคะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตรที่ประหยัดน้ำมัน คันนี้เองเนี่ยเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคุณผู้ชมขานะคะ เครื่องยนต์สามสูบนะคะ เจ็ดสิบแปด แรงม้าบอกได้เลยว่าตอบโจทย์แน่นอนกับการใช้งานสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันนะคะสำหรับด้านข้างของเขาคันนี้นะคะ เขาได้สีขาวอย่างที่น้องอ้อนบอกว่า มือจับประตูเอยนะคะ หรือว่าตัวกระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดกันด้วยสีดำตรงนี้นะคะ กระจกมองข้างตรงนี้เป็นปรับฟับอ่าเป็นปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นไฟฟ้าให้นะคะ ตัวไฟเลี้ยวเองนะคะ ตรงนี้นะคะ จะอยู่ด้านข้างกับตัวรถนะคะ และที่สำคัญรุ่นนี้คันนี้นะคะ คุณผู้ชมขาใส่แม็กมาให้แล้วเรียบร้อยนะนะคะ คันนี้เองเจ้าของเดิมใส่แม็กมาให้นะคะ ใส่แม็กเรียบร้อยมาพร้อมกับยางปี สองพันยี่สิบสอง ปีนี้เราปี สองพันยี่สิบสาม ก็ถือว่าได้ยางใหม่อยู่รัดยางมานะคะ นี่เลยนะคะ สามสิบ นะคะ ทับ ยี่สิบสอง นะคะ นี่เลยบอกได้เลยว่าตอบโจทย์แน่นอนกับการใช้งานนะ คุณผู้ชมค่ะยางยังใหม่นะคะ ที่สำคัญรถคันนี้ไม่น้อยด้วยนะคะ คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราตามน้องอ้อนเข้ามาดูด้านในเลยนะคะ นี่เลยสำหรับตัวด้านบนเขานะคะ กาดกันแมลงหรือว่า กันสาดมีมาให้นะคะนี่เลยค่ะ มีมาให้ครบทั้งสี่บานนะคะสำหรับภายในของรุ่นนี้เองนะคะ ตัวระบบของเขาเนี่ยจะเป็นไฟฟ้ามาให้แล้วนะคะ ทั้งคันนะคุณผู้ชมค่ะได้เกียร์ออโต้นะคะและที่สำคัญได้รถปี สองพันสิบเจ็ด ที่ถือว่าเป็นรถปีใหม่มาพร้อมกับนี่เลยค่ะ หน้าจอมีจอมาให้นะคะ ใส่จอมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในรุ่นนี้นะคุณผู้ชมค่ะแล้วไม่พอนะคันนี้ ก็ เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันมาให้ด้วยนะคะ นี่เลยมีปุ่มนะคะ มีโหมดต่างๆ แล้วก็ ตัวรับสัญญาณนะคะคำสั่งเสียงมีให้นะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะกับการใช้งาน เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เดี๋ยวน้องออนขอเข้าไปสตาร์ทก่อนนะคะ ที่สำคัญคันนี้ได้เบาะผ้านะคุณผู้ชมค่ะ ข้อดีของเขามีนะในส่วนของเบาะผ้านี่คือไม่อมความร้อนนะคะ ดูแลรักษาง่ายนะคะ ตัวนี้ใครที่ชอบ รถที่เป็นสไตล์เบาะผ้าเนาะเขาดูแลง่ายนะคะ ตอบโจทย์แน่นอนค่ะสำหรับรุ่นนี้เองเดี๋ยวเรามาสตาร์ท ฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วก็ดูเลขไมล์ไปพร้อมกันนะคะ เลขไมล์เรือนไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าร้อย ยี่สิบห้า กิโลเมตรนะคะ เฉลี่ยต่อปีเนี่ยวิ่งปีหนึ่งไม่ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลนะคุณผู้ชมค่ะ บอกได้เลยว่าคันนี้เฉลี่ยแล้ววิ่งน้อยมาก และที่สำคัญภายในยังกริบอยู่เจ้าของเดิมเนี่ยดูแลดีมากๆเลยนะคะ ดูคอนโซลกลางของเขานี่เลยคุณผู้ชมขาแอร์นะคะ ระบบแอร์ของเขาเนี่ยสามารถปรับได้เลยนะคะ ในระดับความแรงของ พัดลมแอร์นะคะต่างๆเนี่ยตอบโจทย์เลยนะคะคอนโซลเองหรือว่าชั้นเก็บของนะคะที่เก็บของเนี่ยมีมาให้ครบนะคะ สภาพยังสวยยังกริบอยู่ในส่วนของคอนโซลกลางของเขาตรงนี้นะคะเขาก็จะ ตกแต่งเป็นสีเหมือนกับโครเมียมมาให้ในส่วนของเล่นลายตรงด้านบนตรงนี้นะคะ ในส่วนของ Attrage เนาะรูปทรงเขาใครที่มองหารถเก๋งนะคะสไตล์ซีดานอยู่นะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์เดี๋ยวน้องอ้อนจะพาไปดู ตัวห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ อ่า ตามน้องอ้อนมาเลยนะคะ รุ่นนี้เองเนี่ยคุณผู้ชมค่ะจุของได้เยอะนะในส่วนของรุ่นนี้ และที่สำคัญคันนี้นะคะ ด้านหลังของเขาก็จะมาพร้อมกับโลโก้ของเขานะคะ เป็นแบรนด์ Mitsubishi นะคะ แล้วก็นี่เลย Attrage นะคะ รุ่นของเขานั่นเองนะคะ ไม่พอคันนี้ตัดมานะคะ เป็นโครเมียมมาให้แล้วที่ด้านหลังตรงนี้นะคะ ตัดการตอบรับกับสีขาวเนี่ยน้องอ้อนบอกได้เลยว่าตอบโจทย์แล้วก็สวยมากๆนะคะสำหรับตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาชมด้านในนะคะ นี่เลยนะคะ ห้องเก็บสัมภาระเก็บของของเรานะคะ ตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ากว้างนะคุณผู้ชมค่ะใครที่จุของเยอะเยอะหน่อยนะขนของเยอะหน่อยอ่าเดินทางบ่อยกระเป๋าเดินทางประมาณสักสองใบใหญ่เนี่ยตัวนี้ใส่ได้คุณผู้ชมขานะคะเขาไม่ได้เล็กนะคุณผู้ชม กว้างเลยทีเดียวนะคะสำหรับด้านล่างนะคะ ผิวพรรณแห้งสนิทเม็ดอาร์คเดิมๆนะคะ ดูได้เลยความเดิมนะคะ และที่สำคัญล้ออะไหล่ของเขาอ่ะมีให้นะคะ ชุดอุปกรณ์มีให้นะคะนี่เลยตัวเครื่องมือต่างๆนะคะ อยู่ในนี้อยู่ให้ครบนะคะสำหรับคันนี้คุณผู้ชมค่ะ สวยแน่นอนสำหรับวันนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปชมตัวห้องเครื่องด้วยในส่วนของห้องเครื่องของเขานะคะ เดี๋ยวน้องอ้อนเปิดให้ชมเลย ตัวเครื่องของเขาคันนี้ คันนี้เป็นเครื่องยนต์สามสูบนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ซีซี เจ็ดสิบแปด แรงม้านะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนในการใช้งานในเมืองนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูน็อตดีกว่า น็อตแก้มข้างคานหน้าของเขานะคะ ตัวนี้นะคะ แก้มข้างคานหน้าน็อตเดิมๆนะคุณผู้ชมขานะคะ สวยเดิมๆมาให้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ดูได้เลยนะคะ ยังสวยยังครบยังอยู่นะคะ ตัวแต้มสีต่างๆยังอยู่นะคะ ตัวนี้เลยมอกก็ยังอยู่ครบนะคะ รุ่นนี้นะคะ แผ่นกันความร้อนเองก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีเลยนะคะ ยังสวยยังกริบอยู่อย่างที่น้องอ้อนบอกว่าเจ้าของเดิมเขาดูแลได้เป็นอย่างดีแน่นอนสำหรับคันนี้ หรือว่าใครเองที่อยู่ใกล้หรือว่าเอ๊ะพี่อยากชม detail ที่ลึกกว่านี้โทรมาหาน้องอ้อนได้คุณผู้ชมค่ะ inbox มาได้เลย หรือว่าโทรมาหลังไมค์ได้เลย หรือว่าคุณผู้ชมอยากมาชมคันจริงเลยเนี่ยมาได้เลยนะคะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ของเราเปิดบริการทุกวันนะคะ คุณผู้ชมค่ะไม่หยุดวันนักขัตฤกษ์แน่นอนนะคะ มาชมคันจริงมาทดสอบขับได้มาที่เต็นท์กันได้ มาเห็นหน้าค่าตาดูบริษัทว่าเอ๊ะเนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้ของมงคลคาร์เซ็นเตอร์อยู่แล้ว แล้วก็อยากได้รถสวยๆ ไว้ใช้งานสักคันน้องอ้อนแนะนำมิตซูบิชิคันนี้เลยนะคะ งบประมาณเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดราคาเลยดีกว่าไหนๆก็เอ่ยถึงราคากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังในส่วนของราคาและโปรโมชั่นพร้อมกับน้องอ้อนเลยค่ะ อ่ะในส่วนของโปรโมชั่นและราคาสำหรับ MITSUBISHI ATTRAGE หนึ่งจุดสอง GLX Gear Auto ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนสบายๆกระเป๋าเริ่มต้นที่ ห้าพันสามร้อยสามสิบสาม บาทนะคะ ใครสนใจ inbox มาได้เลยนะคะ ออกง่ายอนุมัติไวนะคะ ใช้ในส่วนของเอกสารเนี่ยไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ถือเพียงแค่บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้น มาหาน้องอ้อนได้เลยนะคะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ จะดีกว่าไหมถ้าเราได้รถในราคาที่ประหยัดนะคะ และที่สำคัญประหยัดเงินในกระเป๋าไม่พอประหยัดน้ำมันด้วย ได้รถมือเดียวออกห้างป้ายแดงเลขไมล์ก็น้อยดูแลก็ดีนะคะ ยางก็ใหม่ และที่สำคัญใส่แม็กจัดทรงมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ คุณภาพ service เรามีให้คุ้มค่าคุ้มราคาเกินราคาแน่นอนนะคะ ใครสนใจ inbox โทรมาหาน้องอ้อนได้เลย ศูนย์หกหนึ่ง ห้าสี่หนึ่ง ห้าสามแปดเจ็ด นะคะ ออนแอนมงคลคาร์เซ็นเตอร์ standby รอรับสายคุณลูกค้าแน่นอน หรือว่าอยากคุยในส่วนของวิดีโอคอลหลังไมค์ add ไลน์เบอร์นี้ได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวลิงก์ไลน์เราแปะไว้ให้ที่ด้านล่างนะคะ วันนี้ใครสนใจน้องอ้อนขอย้ำราคากันอีกรอบนึงหน่อยนะคะ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สนใจ inbox โทรมาหาน้องออนได้เลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ